มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อัปเดต 19 สิงหาคมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ มีความเห็นยังไงข่าวในคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกัน แล้วก็วันนี้ก็จะมีทั้งอัปเดตข่าวคราวรวมถึงพรีวิวก่อนเกมนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันเสาร์เข้าวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะสำหรับข่าวคราวนิวคาสเซิ่ล โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นการปิดดีล เลวิสฮอลล์นะครับ ล่าสุดนักข่าวสายนิวคาสเซิลนะมีการ breaking นะครับนิวคาสเซิลบรรลุข้อตกลงในการ ยืมเลวิสฮอลล์หรือลูอิสฮอลล์จากเชลซีนะสำหรับดาวรุ่งวัย 18 รายนี้นะครับ โดยผู้เล่นเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาแบบยืมตัวและล่าสุดผมเห็นมีคลิปนะว่านักเตะเนี่ยถึงสนามฝึกซ้อมนิวคาสเซิลแล้วก็ตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะมีการ เปิดตัวนะครับ แล้วก็ตามข่าวเขาว่ามี obligation ด้วยนะแปลว่าเรื่องของ การบังคับซื้อขาดนะครับในอนาคต ก็คือถ้าเกิดว่าทำเงื่อนไขบางอย่างเสร็จปั๊บนี่ก็ต้องซื้อขาด แล้วก็ฮอเนี่ยจะได้รับการตรวจร่างกาย ใน นอตนะครับ ที่นิวคาสเซิลเนี่ยในวันนี้แหละ แล้วก็ฮาวเนี่ยก็พูดถึงเรื่อง เลวิสฮอลด้วยนะ ผมเห็นมีบทสัมภาษณ์นะครับ แกบอกว่า เลวิสฮอลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถ มันเป็นเพียงสัญญายืมตัว เขาเป็นผู้เล่นที่ผมชอบนะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายมากๆ เป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีจริงๆ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากว่าเราดึงผู้เล่นเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นการ สรุปตลาดซื้อขายของเราอ่ะแปลง่ายๆว่าอาจจะเป็นการ ดีลสุดท้ายเลวิสฮอลเข้ามาสู่ทีม เว้นแต่ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งในทีมเจ็บ แล้วก็อาจจะ จำเป็นต้องหามาเพิ่ม อันนั้นก็อีกเรื่อง และฮาวเนี่ยแกก็ยังบอกว่าเราไม่มีใครกลับมาจากการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเจ็บเพิ่ม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนสำหรับทีมเรา ส่วนเรื่องซานโดโตนาลีเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างดีมากๆ คือแทบไม่ต้องปรับตัวเลยก็ว่าได้ อันนี้ก็คือโดยประมาณนะ เดี๋ยวมาพูดถึงเลวิสฮอลหน่อยดีกว่าเนาะนะครับไหนไหนก็มาละ นักเตะเนี่ยตอนนี้อายุ 18 นะครับก็เป็นผู้เล่น ทีมชาติอังกฤษชุดเด็กนะผมก็เห็นประวัติอยู่คร่าวๆก่อนแน่ แล้วก็ผมเนี่ยลองไปเช็คประวัติเลยนะครับว่าเอ๊ะนักเตะคนนี้ เล่นตำแหน่งไหน แล้วก็อายุ 18 โอ้โหมีค่าซื้อขาด รวมๆเนี่ย35 ล้านปอนด์หรือค่าตัวเนี่ย คือถ้าเกิดว่าซื้อต้องซื้อขาดนะ ประมาณ อันนี้คือเขาบอกว่า28ล้านปอนด์เนี่ยแล้วก็จะมี add-on เพิ่มอีก7ล้านปอนด์นะรวมเป็น35ล้านปอนด์ โอ้โหสำหรับดาวรุ่งที่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงแบบเป็นหลักเป็นแหล่งเชลซีอ่ะ แต่ว่ามีค่าตัวรวมๆเนี่ย35ล้านปอนด์เนี่ย เล่นตำแหน่งไหนอาจจะเป็นนักเตะที่เก่งที่แดนแอชเวิร์ธประเมินไว้ก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้เล่นที่ เอ็ดดี้ฮาวชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยากจะได้เข้าสู่ทีมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คือนักเตะคนนี้ ถ้าเป็นตอนที่เราดูเชลซีชุดใหญ่เนี่ยก็จะมองว่าเป็น แบ็กซ้ายสูงประมาณ180เป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่แววดีนะครับเติมลุกเล่นเกมรับครองบอลขึ้นเกมแย่งบอล โอเคดูมีแววมาก แต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อนะว่าความสามารถจะอายุ18แต่ว่าเชลซีก็ยังไม่ได้ผลักดันแบบเต็มตัวแล้วอีกอย่างก็คือเชลซีเนี่ย มีแบ็กซ้ายนะครับอยู่2คนอยู่แล้วนะก็คือมาร์คคูคูเรนยา รวมถึง เบนชีเวลนะครับแล้วก็มีเอียนมาร์เทนอีกนะครับที่ยืมตัวที่เบอร์ลี่แล้วก็พาเบอร์ลี่ขึ้นมาเล่น พรีเมียร์ลีกได้นะก็อาจจะเป็น choice ที่น่าสนใจในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็แปลว่าเลวิสฮอลเนี่ยก็ไม่จำเป็นสำหรับเชลซีอีกต่อไปแล้วก็ได้ ก็เลยอาจจะเป็นดีลที่ดูดีลเข้ามาง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือตอนที่ผมลองไปดูประวัติชุดเด็กนะครับคือเขาเป็นมิดฟิลด์เลยครับผม เป็น CM CDM ไปเลยก็คือถ้าเป็นกลาง3ก็กลางซ้ายขวากลางตรงกลางก็ได้ หลักๆก็คือมีความสามารถในเรื่องของการออกบอลขึ้นเกมด้วยแล้วรวมถึงการบิ้วเกมครองเกมแล้วก็การตัดบอลแย่งบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีแถมเติมไปหาโอกาส สร้าง key pass แล้วก็ทำประตู assist ได้เนี่ยคือเป็นผู้เล่นที่ ดูมีความครบเครื่องอะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ โดดเด่นแบบจริงจัง รอบด้านนะแต่ว่าคือแบบถ้าเป็นแบบโดดเด่นก็จะโดดเด่นแบบ7 7 7รับ7รุก7ส่งบอล8เงี้ยคือจะแบบเทคนิค 7.5 ถึง 8เงี้ยคือจะเป็นผู้เล่นที่ดูมีความครบเครื่องในตัวเองอะแต่ว่าถ้าเอาแบบโดดเด่นเนี่ยความเร็วกว่ากลางๆเปิดบอลก็โอเคสร้างโอกาสก็ได้ ยิงก็ได้ สมองบอลก็โอเค คือดูมีความแบบ มีความครบอะแต่ว่านักเตะคนนี้ ก็น่าสนใจนะว่าเอ็ดดี้ฮาวจะเอามาปั้น เป็นผู้เล่นแบบไหนประเภทไหนเพราะเราเคยเห็นกรณี โจลิงตันนะครับที่อยู่ดีๆนะครับตำแหน่งกองหน้าตัวรุกเป็นมิดฟิลด์เฉย ไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นเลวิสฮอลเนี่ยเล่นแบบคล้ายๆชินเชนโก้ก็ได้นะครับมิดฟิลด์ตอน ที่เข้ามาสู่แมนซิตี้แรกๆแล้วก็เล่นไปเล่นมานะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่มีแบ็กซ้ายก็ต้องเอาชินเชนโก้มาเล่นแบ็กซ้าย สุดท้ายก็เล่นได้เฉยแล้วก็ย้ายไปอาร์เซนอลนะครับไปเฉิดฉายแล้วเกือบจะพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก พองั้น เลวิสฮอลเนี่ย จับตามองนะทุกคนอาจจะเป็น ชินเชนโกอีกคนก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นชินเชนโกที่เอ็ดดี้ฮาวตามหาก็ได้เพราะงั้น ไม่อยากให้ทุกคนไปคาดหวังมากนะเพราะว่าแบ็กซ้ายจริงก็มีทั้งแมตต์ทาร์เก็ตทั้งแดนเบิร์นนะเนาะส่วนมิดฟิลด์เนี่ยจริงก็มีโอเคนะทั้งลองสตาฟกิมาเลสโตนาลีวิลล็อกโจลิงตันโอ้โห ถ้าเกิดว่านักเตะคนนี้คือ มีโอกาสลงสนาม ได้โอกาสรับโอกาสลงสนามเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้อะผมเชื่อว่าแฟนนิวคาสเซิลคงไม่ใจร้ายนะ อ่ะนะครับก็พิมพ์ 35 ให้กับเลวิสฮอลเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องโดนบังคับซื้อขาดเนี่ยแปลว่า ทีมนิวคาสเซิลต้องได้เงื่อนไขบางอย่างแน่นอนอาจจะเป็นได้แชมป์ FA คัพคาราบาวคัพหรือได้ไป UCL อีกปีหรือได้ไปยูโรปาลีก หรืออาจจะ มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้ อ่ะพิมพ์35ให้กับเลวิสฮอลนะผู้เล่นคนใหม่ของ นิวคาสเซิลนะไม่พลาดแน่นอนครับถึง นิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้วคล้ายๆฮาร์วี่บาร์นนะถ้าเกิดว่าจะพลาดก็คงจะ ตรวจร่างกายไม่ผ่านนะแต่ว่าเห็นข่าวเขาว่าตรวจร่างกายผ่านแล้ว อ่ะยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ เลวิสฮอล ก็หวังว่าจะ โชว์ฟอร์มได้นะหวังว่าจะเบียดแมตต์ทาร์เก็ตหวังว่าจะเบียดโจลิงตันลงสำรองได้นะฮะ โอเคมาพูดถึงเรื่อง เกมที่จะถึงนี้หน่อยดีกว่านะเป็น นิวคาสเซิลพบกับแมนซิตี้นะครับเดินทางไปเยือนที่เอติฮัดสเตเดียม ที่แมนเชสเตอร์ โดยเกมนี้เน้นย้ำนะครับเตะวันเสาร์เข้าวันอาทิตย์นะ เตะวันที่19เข้าวันที่20หรือวันเสาร์เข้าวันอาทิตย์นะครับเวลาตี 2เตะดึกมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคู่เอกที่น่าสนใจ โดยทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในเกม week แรกนะครับอย่างนิวคาสเซิลนะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีม แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนนะครับก็คือแชมป์เก่านั่นเองนะครับก็คือสถิติเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าแมนซิตี้ดูคมกว่านะครับถ้าเราแบบเทียบสถิติในอดีตนะก็เพราะว่านิวคาสเซิลก็เพิ่ง จะมาดีขึ้นในฤดูกาลที่แล้วนี่เอง ส่วนอาถามว่าเกมนี้นิวคาสเซิลเสียเปรียบไหมก็อาจจะเสียเปรียบเรื่อง เล่นที่แมนเชสเตอร์นะครับประมาณนั้นแหละนะแล้วก็เรื่องประสบการณ์ ฟุตบอลระดับสูงอาจจะยังเป็นรองแต่ว่าตอนนี้คือทีมกำลังมาได้ดีเพราะงั้น ก็เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้นะฟุตบอลกลมๆลมข้างใน อาจจะมีโอกาสพลิกล็อกก็ได้นะครับเกมนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็รีเฉย โอเคมาดูกันที่ตรงนี้ดีกว่า นะครับ มาดูกันที่สถิตินะโดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ22 23นะครับเจอกันเกมแรกนะเกือบชนะ เล่นในบ้านนิวคาสเซิล ส่วนเกมที่2นะครับก็แพ้นะครับ 2-0 แล้วก็สถิตินะครับแมนซิตี้ก็อาจจะเหนื่อยเกมเซบีย่าโอ้โหต้อง เตะนะครับกลางสัปดาห์ เจอกับเซบีย่าแล้วก็ไปยันจุดโทษด้วยนะก็คงจะเหนื่อยน่าดู ส่วนเจอเบอร์ลี่เนี่ยชนะ 3-0 นะเบอร์ลี่ติดแดงนะครับช่วงท้ายเกมถ้าใครได้ดูนะ ส่วนแอสตันวิลล่ากับ Newcastle เนี่ย Newcastle ก็จัดหนักนะ 5-1 นะครับล่าสุดเห็น แอสตันวิลล่าได้ซานิโอโลด้วยก็ยินดีด้วยนะฮะก็หวังว่าจะ สนุก เร้าใจนะใน ฤดูกาลนี้นะเพราะว่าโหวิลล่านี่เสริมโหดมากนะครับยูริติลมัน ทางพาวตอเลส แล้วก็มูซาดิอาบี้แล้วก็ซานิโอโลเปิดตัวแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเกมหลังจากนี้ก็จะไปเจอลิเวอร์พูลโอ้โหเรียกว่าจะตัดแต้ม Newcastle ให้ได้ขนาดนั้นเลยนะโปรแกรมพรีเมียร์ลีกในต้นฤดูกาล เรื่องของประวัติเรื่องของจุดแข็งจุดด้อยเนี่ยก็ยังพูดอะไรไม่ได้มากนะเพราะว่าฤดูกาลเพิ่งเปิดเนาะ อันนี้เป็นตัวจริงที่คาดว่านะ แมนซิตี้เนี่ยระบบอาจจะประมาณนี้นะครับเฝ้าเสาโดยเอเดอร์ซอนนะครับ กองหลังก็อาจจะเป็นไควอลเกอร์แบ็กซ้ายอาคันจี แล้วก็กวาดิโอกับดีอาร์ตนะครับก็จะเป็นเซนเตอร์คู่นะครับก็ถ้ามองตามแมตช์ที่ผมเคยดูกาดิโออาจจะเป็นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับแล้วก็โลดี้กับโคสิตนะครับยืนมิดฟิลด์คู่นะครับเพราะว่าเห็นช่วงหลังเนี่ยเป๊ปใช้ มิดฟิลด์คู่บ่อยนะครับอาจจะเป็นเซนเตอร์หรือแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาเนี่ยขยับมาเป็นมิดฟิลด์คู่กับโลดี้ ส่วนตัวรุกนะครับปีกซ้ายเนี่ยกิริตแน่นอนนะปีกขวาก็อาจจะเป็นโฟเดน กลางรุกครับอันเวเลสนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจอมันบู มาดูกันที่ Newcastle นะครับฟอร์สอโดนิกโป๊ปนะก็ฟอร์มดีแต่ว่าทีมชาติก็เป็นสำรอง แบ็คขวานะครับที่เปียนะแบ็คซ้ายแดนเบิร์นนะบิ๊กเบิร์น แล้วก็เซนเตอร์คู่นะครับเป็นบิ๊กชากับสเวนบอสแมนนะฮะ แล้วก็มิดฟิลด์3นะครับเป็น โจลิงตันนะครับโตนาลี่แล้วก็ บูโนกิมาเลสนะใครจะเรียกกิมาไลก็ได้นะครับส่วนตัวรุกนะครับก็เป็นอีซักนะครับโอ้สองลูกนะครับใครว่าฮาแลนด์โหดนะครับอีซักก็2ลูกเหมือนกัน แล้วก็เกือบจะแฮตทริกด้วยเกมนั้นนะถ้าใครจำกันได้นะมีลูกหลุดเดี่ยวอีกลูกนึงอ่ะ เกือบจะแฮตทริกอ่ะ แล้วก็ปีกขวานะครับอามิรอนปีกซ้ายเป็นฮาวิบาน ส่วนตัวที่ไม่พร้อมเนี่ยเห็นเขาว่า KDB เจ็บนะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะได้ลงไหมแต่เห็นข่าวคราวเขาว่าน่าจะเจ็บเป็นเดือนอะ เพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะ จอห์นสโตนนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เล่นนะครับเบอร์นันโดรอดูความฟิตส่วน Newcastle ก็เอมิลคลาฟกิมาโยนะครับ มากิโลนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนวิลล็อกก็รอดูอาการนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ถามว่าเกมนี้ใครมีโอกาสลุ้นทำสกอร์นะเกมนี้ผมหวังว่า อีซักกับฮาแลนด์จะทำสกอร์ได้ เพราะว่าทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วว่าเฮ้ยฮาแลนด์หยุด Newcastle หน่อย บางคนก็คาดหวังนะว่าเฮ้ย Newcastle หยุดแมนซิตี้หน่อยช่วยเบรกเขาหน่อย เพราะงั้นเกมนี้ก็น่าจะได้รับการจับตามองจาก แฟนบอล ทุกทั่วสารทิศนะ เพราะว่า Newcastle ก็อยากจะปราบแมนซิตี้ แล้วก็เป็นดาร์บี้แมตช์คนมีตังนะครับทีมมีตัง อ่ะเกมนี้ขอทายแบบ อยู่ข้างเนาะนะครับยังไงก็ NewsToon ช่อง Newcastle นะ ผมทายว่าเกมนี้เอาแบบมันๆไปเลย3-3 ผมเชื่อว่า มีลุ้น ที่จะพลิกชนะได้นะครับแต่ว่าก็น่าจะไม่ชนะ แต่ถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมก็มีแต่ถ้าเกิดว่ามี KDB มีกุนโดกันอยู่ครบเนี่ยผมว่าอาจจะมีลุ้นยันแพ้เลย แต่พอกุนโดกันย้ายไปแล้ว KDB ไม่อยู่ แบบนี้ผมว่า ไม่แน่นะนิวคาสเซิลอาจจะ มีโอกาสก็ได้นะครับอันนี้ถ้ามองแบบ ตอนแรกก็พูดแบบสนุกสนุกนะเอาแบบเข้าข้างนิดนึงแต่ว่าพอคิดไปคิดมาเอ๊ะไม่น่าจะแพ้ก็ได้มั้งนะครับไม่แน่นะไม่แน่ถ้ามองแบบเป็นกลาง เกมนี้ผมขอทายแบบสนุกสนุกไปเลย3-3 เชื่อว่าทำได้ เชื่อว่า มีโอกาสแพ้แต่ว่าก็ยากเหมือนกัน แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า แมนซิตี้เนี่ยก็มีโอกาสแพ้เหมือนกัน เกมที่เจอเซบีย่าได้ใครได้ดูเนี่ยโอ้โหเกมนั้นถ้าไม่ได้เอเดอร์ซอนนี่อาจจะหายหลายลูกก็ได้ เพราะงั้น เกมนี้ 3-3 นะผมทาย 3-3 ใครมีมุมมองเห็นแตกต่าง เม้นมาบอกกัน ส่วนถามว่าเต็ง1ฮาแลนด์เต็ง2อีซัก เต็ง3ผมขอเลือกเป็นฮาวิบานนะเพราะว่าแมนซิตี้เหมือนใครจะยิงก็ได้อะ ส่วนนิโคลเซลนี่ก็อามิรอนก็รอเป็นช่วงๆอะเนาะ ส่วนฮาวิบานก็เห็น pre-season มาปั๊บยิงเลย แล้วก็เกมล่าสุดมาปั๊บก็เกือบจะมีแฮตทริกอะแต่ว่าใจกว้างไปหน่อย นะครับเกมจริงๆจังหวะที่ควรจะยิงเนี่ยเขาก็ส่งให้เพื่อน ถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นเนี่ยยิงเองเนี่ยอาจจะมีลุ้น2ลูกหรืออาจจะมีลุ้นแฮตทริกก็ได้ถ้าเกิดว่า มีความแบบเห็นแก่ตัวนิดนึงอ่ะเพราะงั้นฮาวิบานก็ อาจจะมีลุ้นทำสกอร์นะครับ อ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองเม้นบอกกันหน่อยนะครับคิดว่านิวคาสเซิลจะชนะไหม เจอแมนซิตี้ไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็เจอแมนซิตี้เสร็จปั๊บไปเจอลิเวอร์พูล โอ้โหเรียกว่าจะกลั่นแกล้งไปถึงไหนนะโปรแกรมพรีเมียร์ลีก อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะที่สนามซ้อมนิวคาสเซิลนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงผมกีมาเลสนะอันนี้เผื่อผมไม่ทราบนะครับเห็น ตอนตัดนี่ก็ถ่ายลงโซเชียลโชว์แฟนๆด้วย อันนี้โป๊ปนะครับอันนี้ก็กอร์ดอนนะครับ ฮาวิบานนี่ดูมีราศีเหมือนกันนะตอนที่ใส่เสื้อนิวคาสเซิลอันนี้แปลกมากตอนอยู่เลสเตอร์นี่ผมว่าแมดิสันตีละมันนี่ดูกลบมากๆเลย แต่พอมาอยู่นิวคาสเซิลนี่ดูมีราศีนะคล้ายๆบูโน่กีมาเลสนั่นแหละ แล้วก็เสื้อซ้อมก็สวยมากนะครับผมก็ชอบเหมือนกัน เป็นฤดูกาลที่เสื้อค่อนข้างสวยนะครับ3ตัว ผมชอบมากเลยนะสปอนเซอร์ใหม่เสื้อ ทีมเหย้านะครับทีมเยือนนะครับ สวยนะ ก็มีดาวรุ่งขึ้นมา ซ้อมกับทีมเหมือนกันนะครับ ยาขอบเมอร์ฟี่นะครับมียิงสวยๆด้วยนะ ทิปเปียกับตันทิปเปีย อันนี้ก็บิ๊กชากับไททันเบิร์นนะ ดูข้างๆนี่คล้ายๆลาปอสเลยนะฮะ <laughs> นี่ก็ มีผู้เล่นดาวรุ่งนะครับซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่ด้วย อันนี้ก็โดยประมาณ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกันด้วยนะใครชอบข่าว Newcastle ที่ NewsToon อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจ หากมีความเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนะฮะพบกันใหม่ คลิปหน้า ครั้งหน้าครับผมนะครับสวัสดีครับ